เขามา
อันนี้ได้เงินคู่มือ
ถูกต้อง
ได้เงินทุกวัน
เงินเขามาหา
ไม่บ่ได้เราเจ้าของแปลงก็บ่ได้ไปเดือด
อ่า
แต่ว่า
ร้อนเลย
เงินเงินที่เขามาหา
ที่เขาไปเอาเอง
เงินมาหาเราไม่ได้ไปหาเงิน
ถูกต้อง
นี่คือคุณแม่นี่เราเฮ็ดเกษตรผสมผสานครบวงจร
ไปหางัวกับควายแม่เนี่ยไหม
ไปไปเบิ่งว่าแม่เราว่ามาเบิ่งให้แหน่ว่าซั่น
นี่ดูควาย ไอ้ควาย
แต่ว่าขี่งัวขี่ควายผมสิมาเบิ่งอยู่ได้อแม่ ผม
ดูเลย
เอาอันแหงก็มีอยู่
มีนี่แหงพุ่งความใหญ่พุ่น
นี่อูอันนี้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 ควาย
จ้า
นี่ควายอยู่สองตัวเท่าไหร่ละแม่นี่จักแสนละนี่
เอาเลี้ยงมาจะดู
เลี้ยงไว้แต่ดูอันนี้เป็นงัว
จ้ามา
ซุ่มบักหูยาวๆที่แม่นี่
เรียบร้อย
โอ้ เอาขี้งัวแห้งก็มีตัวนี้
แห้ง
เท่าไหร่สามสอบร้อยคือว่าอั่นบ่
จ้า
ท่านสามสอบร้อยเดี๋ยวผมสิพาเมียผมมาจากมือหนึ่งแต่ผมเสียเบอร์เมียไว้อยู่ ท่านผมโทรมาว่า
หันมาหาแม่มายังมือเศร้าหันช่วงบ่ายบ่ายสอง บ่ายสอง
บ่ว่าง
บ่ายสองเกี่ยวบ่ายสามคือแม่สิพางัวแม่ออกไปยาง
ครับ
ว่าแม่นี่สิบ่ผูก เฮาสิพาเขาออกไปเดิน
โอ
มาถ่ายให้แม่เนี่ย
้
ว่าลูกแม่
เออ
เอาจะพอหลาย
เออ
นี่คือผลงานของแม่
นี่ผลงานของแม่เราเด่นพี่น้องเด้อ
จ้าแม่สีแม่สีดูแลพวกเป็ดพวกไก่พวกปลาพวกกบ
โอ้ ย เกี่ยวกับต้นไม้ต้นไรอีพอเราสิเป็นคนเฮ็ด
แมน
แต่ว่าของแม่เรานี่สิเป็นฝ่ายปศุสัตว์สิแยกกันเฮ็ด
แมนเพิด
ป๊าดงัวได้มาตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เนี่ยแท้เป็นพี่น้อง เอฟ ซี สนองวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้สนองมาอยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้การปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตร เกษตรกรต้นแบบนะครับของคุณพ่อวิชาญหน้ามาสา ตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีนะครับ เฮามาเบิ่งกันนะครับว่าการ สวนนี่เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่น้องมาเบิ่งท่อประปาดูไอ้ถังน้ำประปานะครับ แล้วก็ใส่ระบบระบบโซลาร์เซลล์นะครับเปลี่ยนเบิ่งบ่ฮู้บ่ด้วย คือผมจะมาศึกษาการเกษตรของเพิ่นนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวเพราะว่าลุงกับป้าที่ผมส่งของให้เพิ่นตะไคร้ให้เพิ่นในตลาดนัดนะ เพิ่นมาเอาของน้ำพอวิชาญตลอดนะครับนี่ งานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำโครงการพัฒนาที่ดินเพื่อสนับสนุนการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสมตามอย่างบูอ่านบ่ออกอื เดี๋ยวมือนี้ผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับว่าในสวนเพิ่นนี่มีหยังเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวลุงกำลังย่างมานะครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามครับ เข้าไปเลยบ่ลุง เอารถเข้าไปเลยเนาะ ครับผม
นี่เพิ่นมาเยี่ยมสวน
นี่คืออธิบดีเห็นบ่
ครับ
อธิบดีอะไรครับนี่
กรมกรมพัฒนาที่ดิน
โอ้
ดรทวีศักดิ์
ดอกเตอรทวีศักดิ์
ครับ
อ๋อธนเดชโชพลเพิ่นกามา
เราก็ มาเพิ่นก็มา
มาเบิ่งสวนนี่
เป็นสวนตัวอย่างเด้
คือนี่เป็นสวนตัวอย่างนะพี่น้องเด้อไปเข้าไปเบิ่ง ป่าก่อน
แม่เราก็ปฐมปลาไว้
อันนี้คือ เลี้ยงปลาในแนวมั้งเนาะ เลี้ยงปลาในกระชัง โอ้ขว้างอ้อมเลยตัวนี้
ครับผม ที่เราเก็บสิบกว่าไร่
อยู่นี่ติ
ครับเจ็ดสิบกว่าไร่
ป๊าด อันนี้มันปลาอย่างเนี้ยบุนี่
ปลาดุก ปลาตะเพียน
ปลาดุกปลาตะเพียน
ครับ
ข้างนอกมันปลาซิวกุ้ง
ข้างนอกข้างนอกปลาตะเพียนไง
โอ้
ปลาคอไงปลาอย่างมันออกไปมันกิน
ปนกันไปเรียบร้อยเรียบร้อย
มันมันออกเห็ดแล้วดิเราเคยเราได้เก็บเห็ดไปแกงแล้วดิ
เอาอันนี้ปลา
ต้นย่างหน้าเพิ่นนี่
โอ้นี่เต้โอ้มีอย่างน่าโอ้นี่
เออที่เขาปีที่สามแล้ว
นี่เห็ดออกแล้ว
มีเห็ดออกแล้วแค่สามปีเราก็ได้กินแล้ว
สามปีได้กินเห็ดเพิ่นได้ใส่เสื้ออยู่บ่หร
มันมาน้ำหากมันมันมาน้ำต้นมัน
โอ
ก็มี
้
ย่างหน้าพยุง แล้วก็ปลูกผสมผสานกันไปดอนเขาก็เก็บเห็ดไปแกงมั้นเศร้านี่ก็ออกกาซาก
โอ เห็ดที่ลุง
เห็ด อันนี้อันนี้
เฮ้ยอ่อนซ่อนหลายกล้วย คือ เจ้าของสวนเพิ่นว่าไปเลาะเลยให้เลยให้ลุงพาเลาะ ซ้ำลุงเป็นเจ้าของสวนเองแล้วว่าเรามาเอาของนี่ตลอด
มา มาหาเรานี่แหละตลอด
มาเอาของไปส่งตลาดนัด
ครับ
ลุงเราหูจักเหมือนแล้วเจ้าของสวนเลยบ่มาเลย
อันนี้ ยายาไม่
เอาอันนี้หญ้าติลุงนี่
ยา
เอาไว้เลี้ยงปลาบ่
เลี้ยงงัว
โอ้โอ้เพิ่นเลี้ยงงัว
เพิ่นเลี้ยงงัวของงัวอยู่ทั้งสุด
เพิ่นเฮ็ดกันอยู่สองเท่าดินบ่
เท่าสองเท่านี่แหละครับหลานผู้นึง
ว้า โอ้โอ้อันว่าหั่นเนี่ย
ขยันที่สุดเลย
ป้าดตกกล้วยนี่เป็นตึกโอ้สภาพมันสิหวีแง่ดอกลุงนี่ เบิ่งได้ปีไหม
เราปลูกได้ทุก เราปลูกได้ทุกลมหายใจ
<laughs>
เนี่ยเราปลูกปลูกไปแล้ว
เพิ่นกล้วย กล้วยมะลิอ่องน่ะบัดนี้
บริออง
ป๊าด
ปลูกด้วยแล้วปลูก เมียขึ้นแล้วก็ปลูกปลูกปลูกไปอ้อมที่อ้อมแดน
มาแต่มีหม่องมาแต่
ว่าที่นี่มองว่าง
นำอย่างเดียวติ
เออปลูก
ว่าน่ะมีทางนกโอ้ย
แถวนี้นี่มาเบิ่งหมองเอาตะไคร้
โอ้หม่องที่ลุงมาเอาแรงแรงตะไคร้ยุ่งนี้
แรงตะไคร้อยู่นี่
เบิ่งยาวๆเลยมื้อนี้ป้าป้าอยู่ไสล่ะ
ป้าผม
โอ้เตี้ย
นกขุม
โอ
นกขุมมันมาไข่
้ย เนี่ยไข่นกขุมสามหน่วย
มันอยู่ในป่านี่แหละนี่
โอ้มันอุดมสมบูรณ์เด้
อยู่อยู่กลางๆเป็นนกตูมไง
เออมันมาอยู่เออมาอยู่น้ำในป่าหญ้าติ มีหอดป่าไผ่ เอาต้นนอไผ่หวกติดหื้อหน่อยๆนี่
ไม่ห่วง ไม่ห่วง
ไม่นอหวก
ครับ
โอ้
นี่คนเสียมาเฮ็ดพันเบ็ดนี่นี่
หุ่นนี่ติ
อันนี้
นี่ป้ากับลุงมาเฮ็ดตะไคร้
พอกันอีกแล้วมันบ่
โอ้มาเจอกันอีกแล
เจอกันอีก้แล้วไปเบิ่งนอหวกแม่กับพ่อกำลังขึ้นค่ะ
ว
โอ้
เขามีตัวนอเด้
โอ้เป็นแต่เสียบต้นหน่อไม้เรานี่เนาะ
อืม
โอ้นี่นอนอหวก
ยังว่าบอกพ่อใส่ด่างอันให้เอาปลาตะเพียนใหญ่อยู่พ่อสิใส่บ่บ่ ใส่
โอ้พี่นะโอ้นอนอหลายตัวนี้กำลังเริ่มออก
กำลังขึ้นมันกำลังขึ้นน่ะ
พูดอะ นอหวกนอหยังป้าดปลูกคุยางคุยแนวดีตัวนี้ไหม
เป็น
พูดเนาะเนาะหวก เกษตรผสมผสานของแท้
ใช้เสียม
ป้าสิพ่อเราบ่ตะไคร้เดี๋ยวนี้
พอแล้วไปเบิ่งต้นมะข้อ
ไปเอาปลาข้อบ่เนี่ยเอาปีอีก
โอ้ ปัดนี้สิไปเอาบักข้อกับ
ปีแม่
กับปี
แม่น
ป้าได้กระสอบหนึงมื้อนี้ตะไคร้
ยากว่ะ
โอ้ยเราตีงคิงบ่ได้ยะตุกเลยเราเราเจ็บแน่นเจ็บหน้าเอิกปวดหน้าเอิกแห้ง
ไหน เอาไปให้ยัง
เราเป็นหลายมื้อแล้วคันว่าว่าข้าวันอาทิตย์ก็สิไปหาหมอเฮ้ยพาไปพี่น้องเบิ่งเงาๆพุ่นนี่พ่อลุงกับป้าคือเก่าหั่นล่ะ คันสายเกษตรนี่ อาจจะเห็นแต่ผู้เก่าแต่ว่าสวนนี่บ่ได้เห็นหม่องเก่าเด้อ สิบอกให้สวนนี่หลากหลายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลุงสิพาไปเบิ่งหยังอีกบัดนี้ ลุงมีเวลาอยู่บ่
บ่ได้กลับ
ไอ้ว่าซั่นเพิ่นโอ้ยบักกล้วย ว่าเพิ่นกล้วยมะลิอ่องนี่ผมว่าผมว่ามันแซ่บมันแน่นดี
เนื้อเนียนจ้ะ
เนื้อแน่นอีหลีผมบอกไปให้พวกพญาเอียนพญาเอียนว่าเอ้า มันคนละอันที่กับกล้วยน้ำว้าว่าซั่น
มือนั่นเอาไปหลายๆอัน ขายสองมือกับเบิดเนาะ
อันอันที่ลุงขนไปเมื่อนั้น
เออ
ขายเบิดแล้วเด้
โอ้
ขายสองมือเบิดเลย
ขาสองมือหมดเลยกล้วยมะลิอ่องนี่ละ
แม่น
มันคนละอันกับน้ำว้ามันบ่ลุง
น้ำว้ามะลิอ่อง
คำว่าน้ำว่านี่น้ำว่า
น้ำว้าคือกันแหละแต่ว่า
น้ำกันแต่ว่า มันเป็นสายพันธุ์ที่
แบบว่าอันเฮ็ดออกมาใหม่แล้ว
ครับผม
แปลงออกมาแล้วเป็นน้ำว้ามะลิอ่อง มันจะเนื้อแน่นเสียบอีหลี
เนื้อแน่นครับเนื้อแน่น
เนื้อแน่นเปลือกหนาเปลือกหนา
เออ
บ่เละ
นั่นละ
ลูกค้าอยู่หนองนาค่ำเพิ่นว่า อยากกินมากคักอยู่กล้วยว่าซั่น
เออ
แต่ว่ามาพ่อกล้วยชนิดนี้นี่ รู้สึกว่า เอ่อ
สาหนับ เอา มันมันเป็นได้ไหนก่อนนี่ มันเป็นได้ไหนก็ว่าดิ เว้ย มันเป็นแต่เอาแนวอยู่นี่ป้านี่แนวนี่ เบิ่งในเพียงขาเขานี่แม่เนี่ยมีปีแล้วนี่แม่เอา โอ้ยแต่จากหัวแต่บัดนี้ ป้าถูของที่ไอ้ดีป่ะ มีมีฮอดกบมันบ่
แล้วเลยเบิดที่ลงไปปุ่นเจ้าย่างหอดบ่ปุ่นน่ะ
ปาด
ไปไปถ่ายอยู่ต้นมะกอกเด้อ
ป้าสิไปเอาบักข้อบัดนี้ บักข้อนี่ขายเบิดซุมื้อแมันบ่ลุง บักบักข้อนี่บ่พอขายว่าซั่น ผมตัดทิ่มอยู่ร่องรอสองต้นเขาเจ้ายังเสียดายอยู่ ก็เฮ็ดจังไหนมันเขาสิเฮ็ดร้านเขา มันจำเป็นนะลุง
แม่เราก็ขายได้โลละร้อย โลละร้อยพอซื้อดิ
กบนี่เตี้ย โอ้ยซื้อไปเฮ็ดพันเดียวผมมีเวลาผมผมมีสถานที่ก่อน
พูดพูดเห็นว่าสุบลบอยู่
ป้าที่พ่อแม่มาเบิ่งกบเลยบัดนี้
มันมันธรรมชาติเด้
มาเบิ่งกบเด้อบัดพี่น้องเอ้ย บู๊ย
ผมจำผมจำเลยโอ้ธรรมชาติ
แม่งมีแต่ตัวบักแง่เลย น้ำเพิ่นนี่ก็เอาไปหดผักหดหยังนี่บักยางงามเลย โลละร้อยเดี๋ยววันนั้นผมสิ
นั่นนั่นเจ้าโชคดีแล้วเนาะกล้วยตีบสุขาเคีย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ป้าตะกี้ก็
สุดยอดเลย
หาเบิ่งยากแล้วเด้อ
อืม
หาเบิ่งยากเด้อกล้วยตีบนี่
แม่น
ไม่ซื้อเอาเลยเด้อนี่เคี้ยหนึงนี่
ซื้อซื้อซื้อ
เพิ่นสิขายจักบาทนี่ผมเดี๋ยวผมซื้อเอา
แม่เบิ้งผมจะปั๊มให้
ผมผมซื้อเอาเลยเด้อนี่
อืม
ผมมักกินกล้วยไหม
ถูกต้อง
ป้าดโถ ผมก็ตัดมาเคี่ยหนึ่งแต่มันนอนกล้วยนี่กล้วยตีบเอาไปตากให้เด็กน้อยตะกี้สมัยก่อน
แมน
หากินยากแล้วผมสิเอาพันธุ์ไว้อยู่เดียว
ท่านมันหลายอยู่
เออผมสิหาเอาพันธุ์เก่าๆกล้วยสมก็หายากแล้วซุมื้อนี่
นี่กล้วยส้ม
กล้วยสมก็มี
ต้นกล้วยส้มอืม
กล้วยสมนี่ผมบอกแล้วตะกี้นี่อยู่หน้าบ้านนี่
โอ้ยใบมัน
แซ่บก็คือกันกล้วยสมนี่ ป๊าด
ไก่พันธุ์ไทยแม่ก็อยู่ข้างหลัง
ก็มีเฮือน โอ้คือว่าปศุสัตว์นี่ของตรงของแม่
ครับ
อันนี้กบเพื่อป่านี่
กบ
โอ้ย
ขึ้นขึ้นหัวสุบลบอยู่
พุ่นน่ะว้าตัวเบียดอ่ะพี่น่ะ พุ่นน่ะ
เข้าไปผัดเผ็ดใส่ใบยี่หร่า
โอ้อันนี้กระสั่งนี่เพิ่นซื้อมาแบบเป็นชุดเลยตัวนี้
อืม เอาไปตั้งไว้ทั้งโคกก็ได้
แมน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 อุ
ถ้าน้องถ้าน้อง้ซื้อซื้อมาตั้งไว้ทั้งโคกเลย
ย เนาะลุงเนาะ
แมน ทั้งบ่ต้องไปขุดดิน
อืมเวลาเขาทายน้ำก็ง่ายเนาะลุงเนาะเขาก็เนื่องลงรถ
ง่ายปล่อย เขาเฮ็ดปี ยกยกขึ้นมันก็ไหลลงไปแล้ว
นั่นเดียว
เอาเอาเข่ามาดำเอาผักกันจองมาดำ
โอ้ย
เห็นบ่คุณ อ่อนขี่กบเขียวปื้อๆเลย
เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเทีย
โอ้ นี่กล้วยส้ม
ป้าดอีพ่อยแม่นี่นี่ก็แม่นกล้วยสมผมเบิ่งหน่อยก็รู้นี่แม่นบ่ลุง
กล้วยนี่มาเบิ่งกล้วยส้มเลย
บ่
กล้วยส้มแท้
โอ้ผมพาดมันคือต้นใหญ่คักแท้ คือกล้วยสมสมัยตะกี้อยู่นาเราเอาเลยสิเหยียบต้นไม้เพิ่นปลูกไว้ดินี่ปัก
ที่นู่นด้วย
ต้น ต้นบักเฟียง โอ้ ปาดอีพ่อยแม่สวนกล้วย
นี่กล้วยส้ม
แม่นอยู่ผมเบิ่งเหลี่ยมๆนี่
เยี่ยมเยี่ยม
ผมหายากผมตะกี้มันมีอยู่อยู่ข้างเราอะนะ
แต่ว่ามันสุกมันแซ่บเนี่ย
เอากระแซบตัว
นี่
นี่กล้วยสมของแท้เลย
แถวแถวแถวนี้กล้วยส้ม
โอ้ ปลูกไว้แต่กินแล้วลุงกล้วยปีคุณลุงว่าเจ้าปีตัดเอาพร้อมรถยัง
เอ่ออีกแค่น้อยจะเอารถรถอยู่ไม่อยู่เอา
โอ้
อืม มันว่าปี
โอ้
โอ้ไปตลาดหนองนะครับคุณละ
อุดร ไปตลาดหนองนาคำนะครับผมผู้ใดเดี๋ยวเมื่อไหร่ว่างผมจะไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเมืองอีกจักรอบหนึ่ง
ออกพรรษา
ป้าด กล้วยมันมือนี่มันมืดเนาะพี่น้องมันอาจจะ บ่ค่อยชัดเจนมาได้ พูดนะสาเราไหม
หน้าพ่อนี่
น่าจะเป็นไรไปแล้วมั้งนี่
เอ่อสามีสาหลายหน่วย
ครับ นาเลี้ยงกับบ่ได้ย่านเนาะลุงเนาะ
บ่บริยานเลยไปห้องอ้อมไปพุ่นบัดนี้
ครับเดี๋ยวผม
ไป
เว้ยจังไหนต้นน้อยๆจังไหนคือมีปีใส่ได้เดี๋ยวนี้
อันนี้คนตัดต้นมัน
ฮะ
มันตัดต้นมัน
<laughs>
มันเป็นกล้วยปีบต้นนี่
โอ้
เป็นกล้วยปีบกว่าเนาะ
ครับผม โอ้ยนอนหลายปานนี้สิได้มาขุดเอาลำเล่าจากมืออยู่หรอกกันผมเบิ่ง
โอ้ยมามามา
ให้ผมมีหม่องปลูกก่อนมันผมว่าท่านนี่มีหม่องเฮ็ดหยังเนาะ หางกะมาเนาะไปลุงพาไปใช้ก็ไป
ไปมา อืม กล้วยตีบอีกนิดหน่อยก็ถูกค่าเสียอยู่เด่น
นั่นแล้ว
นี่
พูดนะปาดกล้วยมันหลายครับ เออเลยสิหยับต้นไม้ต้นบักเฟี้ยงแล้วดินี่
ต้นเสี้ยง
พูดนะเนี่ยบักเฟี้ยงเรา ปลูกไว้ทุก ตาราง เพิ่นเอาดินจากนี้ขึ้นมาถมเลยเนาะลุงนั่นเนาะ
แม่น
โอ้ยอยากมีเงินคือเพิ่นเด้สิได้ขุด เฮ็ดคือเพิ่นนี่ไหม
ก็ไปซาอุมากหรออ๋อ
เนาะ
อืมซาอุอินเดีย
โอ้ เตี้ย
อืม มึงขอไกลแล้ว น้อง
เบิ่งยาวๆเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ ดูกันยาวๆเลย คอกไก่คอกกบโอ้ปศุสัตว์ของเรา
ครับ
อุดรธานีบ้านผมเด้อพี่น้องเด้อห่างจากบ้านผมผมเบิ่งเข็มไม่สี่กิโลพอดี นี่คือคอกไก่เอาปล่อยเลยตัวนี้
ไปบ้านอืม
โอ้นี่คือไก่บ้านแล้วไก่นี่ปล่อยใส่กันเลย
โลละร้อยลูกคนเนี่ยพ่อ
อันนี้ดิ
อืม
โอ้ โลนั่นหนึ่งร้อยบาทหลกขนให้พร้อมมาสั่นบื้อแน่นอนนี่ดีวะ เราเอาหยังเกียเอาเขาเขาเหนียวเขาเอาเขานี่บ่เกีย
แล้วเอาต้นกล้วยแล้วเอาลงเหนือเสีย
เห็นบ่ โอ้
อืมพ่อคุยมากแล้ว
มองนี่ละติ
คุณ
โอ้เราก็มีไก่มีกล้วยพร้อมเนาะ
อืมอืม
เราก็เลยมีปุ๋ยใส่เนาะ
แล้วผมนี่บอกคือให้ไก่กิน
โอ้อันนี้บักอือเนี่ยมาให้ไก่
ไม่ไก่
โอ้
ผลผลิตที่ไก่เนี่ย ตอนนี้คันข้างบนมีฝุ่นมีไฟกับมาหาเรา
เออ
นี่
เออเราขายจังไดบุญนี่ลุงสิง
สามสอบร้อย
สามสอบร้อยอยู่นี่
อืม
โอ้ยบอกแค่ตุกระบาดที่นี่ ป้านี่บ่ต้นมะขวาลุงเฮ็ดจังไดวะนี่
ก็ไม่สาวซ้อซอย
ป้านี่พ่อแม่ ผมว่ามันต้นนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วล่ะต้นมะขวาต้นนี้
ดกกับพี่มหาดกเลย
กินกล้วยมาวางทั้งรถเลย วางทั้งรถสิเออ
ค่อยเตียบโอ้
เอากินกล้วยนั่นนะ
เดี๋ยวผมจะซื้อเอาหรอก
ไปติดตั้งให้ พ่อเราผู้ใดมาเราก็เสียด้วยละพ่อ
ป้าตัวบักข้อไปอีพ่อไอ้แม่เอ้ย
เบิ่งตาใบมันที่เอาไปแล้วเลย
เออ ลุงกับป้าเพิ่นว่าเอาบักข้อนี่ล่ะไปขายตลาดนัดขายเบิดซุมื้อ เออมันเอาไปบ่ได้ซื้อๆติลุง
บ่มีเวลามาเอาละ
โอ้บ่มีเวลามาเอาครับพี่น้องต้นบักข้อต้นนี้บักสองคนอวบตัวนี้
ต้นใหญ่ที่สุดในอุดร
เออในในอุดรว่ามันต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ซั่น
แล้วเบิ่งกล้วยแบบนี้
มันน่ะน้อง น้ำนี่น้ำคันคันมีน้ำคือจบเลยทุกอย่าง
แม่นน้าน้อง
ครับ
หาห้อนเขามานี่ก็บ่ฮ้อนเด้
มันมันมีแต่ต้นไม้เด้
ต้นไม้เรามีน้ำ
เออ
แม่มากินกล้วย
ว่าสิบ่มีหยาขาหยา
แกมือ
โอ้ให้กินสักบาทได้แต่กล้วยนี่
กินอันนี้มันกล้วย
ผมไม่ได้กินกล้วยตีบมา น่าจะหลายปีแล้วถ้าไปนอกมานี่
โอ๊ย ถ้ามันสุกมันเห็นแซ่บเด้สุก
ว้ายตะกี้รักกินของน้องดีคือยังตัวเขาบักแสงเขาอยู่นี่
ตัวมันสิแซ่บเจ็ดสิบไรเนาะ
อืม
<laughs> แต่ข่อยยังยางบ่ทันหอดทั้งไตเสียเด้อ
มานี่หลายปีแล้วติ
แม่ แม่เที่ยวถามว่ายางหอดทั้งไตเสียไปบ่
นี่
กล้วยจังไหนมาพวดมาพวดใส่ท่านนี่
นี่พร้อมสิได้ตัดแล้วเด
ถ้าน้อง
ครับ คือมารีอ่องมันบ่ลุง
มะลิออง
อันนี้บ่ได้ค้ำยากกันมันต้นแข็งแรง
ต้นแข็งแรง
ว่างหนาแรงนี่หวีนี่ประมาณหวีละสามสี่โลนะน้อง
ป้า ปวดพวดิ
ใหญ่ค่ะอีหลีบางหนาแรงไม่ช่วงนี่บ่ใหญ่แต่ว่าแถวนี่สิใหญ่เบิดนี่
ผมบอกเลย ผู้ใดก็ว่าเอาไว้หลายต้นมันบ่ใหญ่เจ้ามาเบิ่งเอารถ
แม่น
แม่นอยู่
เฮ้ยผมสิเศร้าเสือได้ป่ะนี่
นี่นี่นี่
เบิ่งต้นกล้วยรถ
อืม
เบิ่งเจ้าเบิ่ง
เอาเฉยปีนั่น มันที่ได้ตัดปีนี่เนี่ย
แล้ว จะหาเวลาตัด
ผมสิเศร้าเสือผู้ใดว่าหลายต้นแล้วมันบ่ใหญ่ได้อบัดนี้เด้อ
เบิ่งเด้อ
หมู่เจ้าเบิ่งเอานับดูลุง
หนึ่ง
มันมีมัน
ปีหลายอยู่ต้น
หกต้นนี่มันมี
ได้ตัด
ใหญ่หมดสุดเขี้ยไหม
ไงเบิดเลย
ป้าตัวเราใส่อีหยังคือปวดคือพ่อแต่
กิ่งงัวซะ
ใส่ได้ขี้งัว แม่งนี่
ดินดีน้ำเทิงหนาแรงบ่ขาดน้ำนี่นี่
โอ้ยอันซุ่มว่าเอาไว้ต้นเดียวไว้สองต้นข่อยสิเศร้าเสียหมู่เจ้าแล้วเด้อบัดนี้
มาเบิ่ง
ขีกทุกตำรา
ครับหาต้นนี่คือหาต้นเลยนี่
หาต้นหาเขี้ยบักไงไง
บักใหญ่ๆเลย
หนึ่ง
ปีหลายอยู่พุ่นปี
สอง
ปี
สาม สี่ หาเขี้ยนี่จักหน่อยเขี้ยที่หาจักหน่อยก็ออก ป้าดิพ่อยแม่ไอ้คนน่ะ มะลิอ่องบ่ได้มีการค้ำพร้อมเอาแต่สีหนึ่ง
เห็นแม่แล้วมาค้ำนี่ล่ะ
บ่ได้ค้ำบ่มีแต่ไหนได้ค้ำจักต้นเลย บ่แม่นว่าเขี้ยน้อยๆได้บัดนี้พูดน่ะป้าดิพ่อยแม่
มาเบิ่งบัดนี้
เจ้าสิบขึ้น
เรา
เจ็ดแปด
เราปลูกวังแรงมัน
อ๋อ อันนี้คือปลูกช่วงแรกอู
ปลูกช่วงแรง้
เราขยายออก
คุณเห็นบ่คอยสิเอาวาดใบบ่เอา
สำหรับคลิปนี้สนองวรรณษากับฝากพี่น้องแค่นี้เนาะครับเนาะแต่คลิปที่ผมถ่ายไว้ ยังเหลืออีก หลายนะครับในสวนของพ่อวิชัน เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้คือบ้านผมเอง ห่างจากบ้านผมประมาณสี่กิโลเมตร นะครับลุงช่วยกับป้ากองนี่ซึ่งเป็นเป็นพ่อค้าตลาดนัดเพิ่นเที่ยวไปเอาของอยู่หันตลอดทั้งตะไคร้ ทั้งอัน กล้วยปีกล้วยน้ำมงน้ำไม้เพิ่นก็ไปเอาอยู่หัน ตะไคร้มีเบิดปี แล้วเดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้ก็พากันไปขึ้นเอาบักข้อได้บักข้อมาเอ่อห่วยสิบ สิบแปดยี่สิบแปดกิโลบักข้อบักข้อนี่ บ่พ่อขาย พ่อค้าแม่ค้าไปหาเอาของเองเลยเจ้าของสวนรอรับเอาเงินอย่างเดียว พ่อค้าแม่ค้าไปเก็บมาแล้วเอามาสั่งแล้วก็จ่ายเงิน เจ้าของสวนบ่ได้เฮ็ดหยังเจ้าของสวนมีหน้าที่ไปหาปลูก แม่เพิ่นก็ไปหาเลี้ยงปศุสัตว์ของเพิ่นมีกบมีไก่มีงัวมีควายหยังเพิ่นก็ดูแลไป เจ้าของ บ่ได้บ่ได้มามาเก็บขายคือพ่อค้าแม่ค้าไปเก็บขายเองเลยไปเก็บเอามาแล้วก็มาสั่งเนี่ยนอนเอาเงินอีหลีนะครับเกษตรของเพิ่นนี่ ก็ถือว่ามีหลากหลายนะครับ มีเลี้ยงปลาเลี้ยงกบไก่เป็ดมีเบิดครบวงจรอยู่ในหันเลยแล้วก็มีโซลาร์เซลล์มีถังบักใหญ่หนึ่งอยู่ทางนั้นเป็นถังประปาบักใหญ่เลยนะครับ เป็นของโครงการนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวคลิปยังมีอีกยาวอยู่เดี๋ยวจังใดผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ถ้าผู้ใดมักในการเกษตรแสดงว่าเข้าหัวใจเดียวกัน ถ้าผู้ใดคิดว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาได้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปที่ผมถ่ายไว้อีกประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีให้พี่น้องเบิ่งในคลิปหน้านะครับ ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ